ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Tee Review นะครับ วันนี้ Tee Review นะครับ จะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ วันนี้ Tee Review มา ทำเรื่องเล่านะครับ วันนี้นะครับจะเล่าเกี่ยวกับพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ที่นครพนมนะครับ เพื่อให้ เพื่อนๆนะครับ รู้ ประวัตินะครับของพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ เรามาฟังกับ Tee Review เลยนะครับ พญาศรีสัตตนาคราชนะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนมนะครับ ตั้งอยู่ที่ริมฝั่งโขงนะครับ หน้าสำนักงานป่าไม้ ถนนสุนทรวิจิตรในเขตเทศบาลเมืองนครพนมนะครับ เป็นองค์พญานาคทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน มีความสวยงามโดดเด่น องค์พญาศรีสัตตนาคราช หล่อด้วยทองเหลือง มีน้ำหนักรวมโดยประมาณ 9,000 กิโล เป็นรูปพญานาค ขดหางเจ็ดเศียร ประดิษฐานบนแท่น ฐานแปดเหลี่ยม กว้าง 6 เมตร ความสูงทั้งหมด รวมฐาน 15 เมตร สามารถพ่นน้ำได้ ตามที่ทราบกันว่าพี่น้องชาวไทยลาว มีความเชื่อผูกพัน อยู่กับองค์พญานาค เช่นเดียวกับ ความผูกพันในลำน้ำโขง ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าล้วนศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาค ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลปกป้องรักษาแถบลุ่มน้ำโขง รักษาพุทธศาสนา รวมถึงองค์พระธาตุพนม วัตถุประสงค์ของการก่อสร้างครั้งนี้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณี และความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาคของชาวไทย และชาวลาวที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง อีกทั้งยังต้องการยกระดับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนม เพื่อรองรับการเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว ในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็กลายเป็นแลนด์มาร์คนะครับ แห่งใหม่ ของภูมิภาคนี้นะครับ พญาศรีสัตตนาคราชมีความเด่นสง่า เพราะมีเจ็ดเศียร ลำตัวเดียว ถือได้ว่าเป็นตระกูลพญานาคสืบสายพันธุ์ มาแต่พุทธกาล มีความใกล้ชิด กับพระพุทธองค์ และพระพุทธศาสนา จนอาจถือว่าเป็นต้นตระกูลแห่งพญานาคทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งต่างล่ำลือว่าหากใครมาขอพรหรือบนบาน องค์พญาศรีสัตตนาคราช อาจสำลิดผล เพราะเชื่อว่า มีความศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ บรรยากาศบริเวณนี้คึกคักไปด้วยผู้คน แน่นขนาดจากทั่วสารทิศทุกวัน โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สำหรับใครที่มาถึงนครพนมต้องไม่พลาดนะครับ ที่จะมาแวะกราบไหว้ ขอพรองค์พญาศรีสัตตนาคราช เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ตำนานพญานาคนะครับ ไทยลาวนะครับ จากความเชื่อในเรื่องพญานาค สำหรับชาวพุทธแล้ว ถือเป็นเรื่องที่ถูกเล่าขานกันมานาน ทั้งในพุทธประวัติก็ดีนะครับ ตลอดจนเรื่องราวของบรรดาเกจิอาจารย์ หลายรูปก็ดี จึงไม่น่าแปลกใจนะครับ ถ้าจะกล่าวว่าพญานาค ถือเป็นส่วนหนึ่งสำหรับชีวิตของคนไทย และอีกหลาย กรณีที่เกิดขึ้นจากความเชื่อความศรัทธา จากความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องชาวไทยและชาวลาว เกี่ยวกับองค์พญานาคที่คอยดูแลปกปักรักษา ผู้คนในแถบลุ่ม น้ำโขง และองค์พระธาตุพนม กล่าวคือ ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว ต่างมีกษัตริย์แห่ง นาคราช หรือ นาคาธิบดีแยกปกครองดูแล ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อ ในแต่ละ ภูมิภาคจะแตกต่างกันไป แต่พื้นฐานคือ มีลักษณะเป็นงูตัวใหญ่ มีหงอนสีทองและตาสีแดง เกล็ดเหมือนปลา มีหลายสีแตกต่างกัน ไปนะครับ ตามบารมี บ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีดำ หรือบ้างก็มีเจ็ดสี และที่สำคัญคือตระกูล ธรรม ดำ องค์ท่านจะมี เศียรเดียว แต่ ถ้ำตระกูลที่สูงขึ้นไป นั้นมี3 เศียร 5 เศียร 7 เศียร และ 9 เศียร พญานาคจำพวกนี้ องค์ท่านจะสืบเชื้อสายมาจาก พญาเสนนาคราช หรือ อนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์ขององค์พระ วิษณนารายณ์ บรมนาถ ณเกษียรสมุทรอนันตนาคราช เล่ากันว่าองค์ท่านจะมีกายที่ใหญ่โตมหึมา มีความยาวไม่สิ้นสุด มีพันเศียร ท่านเกิดทั้งในน้ำและบนบก เกิดจากครรภ์และไข่ มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ และท่านสามารถจะแปลงร่างเป็นเทพบุตร หรือเทพธิดารูปร่างสวยงาม ฝั่งลาวคือพญาศรีสัตตนาคราช หรือนาคาธิบดีสัตตนาคบาดาล ซึ่งเชื่อว่าเป็นกษัตริย์แห่ง พญานาคฝั่งลาว เป็นพญานาคเจ็ดเศียรฝั่งไทย คือพญาศรีสุทโธนาคราช หรือนาคาธิบดีศรีสุทโธ เป็นกษัตริย์พญานาคฝั่งไทย เป็นพญานาค หนึ่งเศียร พญาศรีสุทโธท่านชอบ จำศีลบำเพ็ญเพียรและปฏิบัติธรรมมีนิสัยอ่อนโยนมีเมตตาไม่ชอบการต่อสู้ ชอบมาปฏิบัติธรรม ที่พระธาตุพนม โดยมอบหมายให้เหล่า พญานาคหกอมาตย์ดูแลแทน ในระหว่างที่ หลบมา จำศีลภาวนาพญาศรีสัตตนาคราช เป็นใหญ่เหนือพญานาคทั้งปวง ในฝั่งลาว เป็นพญานาคที่ทรงฤทธิ์ ท่านเป็นพญานาคที่ชอบจำศีล และประพฤติ ปฏิบัติธรรม เหมือนพญาศรีสุทโธนาคราช โดยชอบมาที่วัดพระธาตุพนมเหมือนกันทำให้พญานาคทั้งสององค์กลายเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันตามคำกล่าวของ หลวงปู่คำพันธ์อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุ วัดพระมหาธาตุชัยกล่าวว่า ส่วนใดที่อยู่ใกล้ต้นน้ำลำธารหรือหากมีพิธีกรรมอันใดเกิดขึ้น ให้อัญเชิญบอกกล่าวแก่เหล่าพญานาค พิธีกรรมนั้นจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก จึงเป็นที่มา ของพญาศรีสัตตนาคราชริมโขงเพื่อคุ้มครอง ปกปักรักษาพี่น้องชาวนครพนม ครับสำหรับเรื่องเล่านะครับเกี่ยวกับ องค์พญานาคนะครับของพญาศรีสัตตนาคราชนะครับก็มี เพียงนี้นะครับ วันนี้นะครับ Tee Review นะครับก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ในการเล่าเรื่องนะครับชีวประวัติต่างๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับฟังนะครับ เพื่อนๆที่ได้รับฟัง คลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบใจก็ช่วยติดตามผลงานนะครับของ Tee Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับ กับเรื่องเล่าเรื่องหน้านะครับ สวัสดีครับ